สวัสดีครับ ผมนิด Dump Truck Thailand ฮะ วันนี้เรามาเป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าแผ่นอุด EGR นะฮะ ถามไม่ถามอะไรผมหน่อย
ไม่ครับ
ไม่ถามอะไร
ไม่ครับเอาเขาทำไรดิ โอ้
ยังอยู่นี่
โห
โอ้
เออ
ตาย
มาขายอะไรครับ
มาขายอะไรครับ
แผ่นอุด EGR
อ๋อ
เออ
เบียร์
สวัสดีครับ ผมนิด Dump Truck Thailand ฮะ วันนี้เรามาเป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าแผ่นอุด EGR นะฮะ เดี๋ยวไปดูว่ามันมีลักษณะแบบไหนนะ ไปดูกัน ผมแต่งตัวมาเต็มสูทนะ อันนี้เป็นกล่องเครื่องมือนะ ไม่ถามอะไรผมหน่อยนะ ไม่ถามอะไรหน่อยอะ ไปฮะ ไปดูกันสินค้า
ผมอึ้งพูดไม่ออกเลยครับ เลยไม่ได้ถามอะไรเลย
พี่เป็นเซลล์ขายอะไรเนี่ย
วันนี้นำเสนอแผ่นอุด EGR นะฮะแล้วก็มานำเสนอทีมงาน
ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
เห็นว่าใช้รถ6ล้อรถดำรถบรรทุกเยอะนะฮะ มาดูกันนะ
พี่ไม่น่ามาขับรถหกล้อหรอกพี่ไปขายเซลล์ด้วย
ผมลงทุนแต่งชุดใส่สูทมานะ นี่ อันนี้ตัวล่างอันนี้ตัวบน ของเราเป็นสเตนเลสอย่างดีนะฮะ ประมาณ3 มิลนะ ก็ เรานำอุปกรณ์มาด้วย พร้อมติดตั้ง service ถึงที่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานของจริงเลย ไป ถามไม่ถามอะไรผมหน่อย
ไม่ครับ
ไม่ถามอะไร
ไม่ครับ
ถ่ายเห็นครึ่งนึง
เอว
ใช่
อ๋อสวัสดีพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
เรามานำเสนอสินค้านะฮะ ตัวอุด EGR นะฮะให้ทีมงานนะฮะ
โอ
เห็น้ว่าทีมงานเราใช้รถบรรทุกรถดำนี่เยอะนะ
ครับ
เลยมานำเสนอใคร
อ๋อมาจากที่ไหนครับไม่ทราบว่ามาจากไหน
ปอยเป็ด
ฮะ
ปอยเป็ด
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 โอ
ช่องสงำ
อ้อกเสียงไม่ค่อยชัดเลยปอยเป็ด
ช่องสงำ
ไม่ใช่พี่บังนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ขายแว่นไม่ใช่ขายถั่วอันนั้นเค้กอะ
มีลอตเตอรี่ไหม
ไม่มีไม่ได้ขายอะใช้ทำอาชีพเดียวฮะ ไปเดี๋ยวไปลองติดตั้งหน้างานเลย
เอา
อันติเมตแบบยาวๆไปเลยฮะ
นายช่างมาไหมช่างมาไหม
โอ้ผมติดตั้งให้เลยฮะ
อู้
ช่างในตัวเดียวผมถอดเสื้อเลยดิเห็นเครื่องหนึ่งไหม
ปอด
เต็มตัว
โอเคโอเค
ใส่ชุดนี้เลยนะ ต้องถอดสูทไหม
ผมขออนุญาตถอดสูทนะฮะ อันนี้ผมก็มึนๆอยู่นะ <laughs> ทำไมไม่รู้จักอายเหรอ เดี๋ยวใส่ถอดแว่นดีกว่าเนาะ
ไม่ทันแล้วพี่
ไปเดี๋ยวจะเปิดรถ แบบยาวๆไปเลย พร้อมขายแล้วก็ติดตั้ง
รวมขายแล้วก็ติดตั้ง
ถ้า เขาสนใจแผ่น EGR นี่ต้องสั่งที่ไหน
สั่งตามเพจเลยฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาต
เอาไม่ได้เป็นแบรนด์ของพี่บอก
ฮะ สั่งเข้ามาเมื่อวานนะไม่ต้องหยุดนะพี่ไปตัดเอา ออกไงวะ
รถเนาะ
มันต้องยกดังเพราะว่าตัวนี้มัน ปัญหาประจำของฮีโน่เลย
ปัญหาเรา มันเป็นอะไรรถก็ยังปีก็ยังใหม่อยู่นะ
วันทู
ไม่เปิดประตู
ว่านะกระจกที่เคลื่อนเลย โอเค
พูดที่หนึ่งน้ำลายกระจายเลย
EGR อยู่ตรงไหนพี่
จะมีเขาข้างนะเอาเขาข้ามไม่ใช่ครับเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งโน้น
อ้วนนี่ทำไมปั๊มใหญ่แท้
ตัวนี้เราจะนำเสนอก่อนนะฮะเห็นไหมไป
ใครกันฟ้า
ดู
ใหญ่อยู่เนี่ยพี่เนาะ
ตัวนี้เป็น J5 นะฮะตัวนี้ทำการแปลงตูดปั๊มนะเป็นปั๊มสาย917มันจะมีรหัสของมันอยู่ตัวนี้เป็นตระกูล
ปั๊มใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห
K นะ
ดูครับ
8CK 8C ตระกูล K
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันเลยครับนี่ครับ
ไปดูฝั่งโน้นนะ
ปั๊มใหญ่มาก ปั๊มนี่ทำเป็นปั๊มสายแล้วเหรอ
ทำเป็นปั๊มสายแล้ว
ปั๊มใหญ่โคตรเลย รถไอ้ต้อมปั๊มเล็กกว่านี้เดี๋ยวเนาะ
ไอ้ตูดปั๊มมันเล็กกว่านี้
ต้อมปั๊มธรรมดาต้อมอ่ะ ปั๊มเล็ก ทีนี้ปั๊มเนี่ยใส่รถเกี่ยวอย่างแรงเลยเนี่ยโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ โคตรรถสีนี้ได้รอบเลย
ไม่มีหุ่นนะ ไปแบบ แต่เสียงโหดด้วยได้แปะ
โอ้แห้งดีมากเลยครับ
ติดติ้งติดติ้ง
จริง
ติดตั้งง่ายใช้เวลาไม่นาน
ได้
เอาแล้วของเดิมติดตั้งหรือยัง
ของเดิมอ่ะผมใช้
เป็นสังกะสี
ใช่ลูกค้าน่าจะใช้แผ่นสังกะสีอ่ะไม่ใช่ผมหรอก
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
จะเป็นแผ่นสังกะสีอันนั้นตัวประเก็น นั้น
อ๋อยังไม่มีใช่ไหม เนี่ย
ใส่แล้วแต่มันคือผมจะถอดออก นะตัวนี้ใช้เบอร์ 12นะ
อุดเพื่ออะไรพี่ EGR อุดเพื่ออะไร
ทำลายชั้นบรรยากาศโลกฮะ
ทำลายชั้นบรรยากาศโลก
เพิ่มมลพิษมันไม่มี
ตายเลย
มันจะได้ลดเขม่าในท่อไอดีร่วมนี่ไง
อ๋อ
ที่เห็นในกระบะเขาชอบทำอ่ะนั่นแหละ
รถตัวนี้ปั๊มมันมาอย่างนี้เลยบ่ ปั๊มใหญ่อย่างนี้เลยบ่ หรือไปเปลี่ยนเอา
อันนี้ไปเปลี่ยนตูดเฉยๆปั๊มมันใหญ่อย่างนั้นแหละ
แต่ก่อนปั๊มไฟฟ้า
ใช่
อ๋อทำกับมนาซิ่งด้วยบ่
มันน่าจะใส่เพราะว่ามัน ไม่ค่อยดูดเท้านะ
ไม่ใช่ช่างโมดทำให้บ่
สุดแล้วช่างโหด
ถ้าใส่สปริงซิ่งนี่มันจะกระโดดไงมันไม่ดูดเท้ามันของฮีเนี่ย ของฮีเนี่ยตึงคันเร่งเนี่ยปื๊ดครับ
คันไหน มะนาวนะ
โดยทั่วไปอ่ะของมะนาวของอะไร แต่ถ้าใส่สปริงแต่งมันจะเหมือนมอไซค์อ่ะกำคลัตช์
ทำไมรถพี่สะอาดแท้พี่
โอ้ได้ของเล่นใหม่อีกแล้วโอ้
นายทำอะไรมาอีกแล้ว
มา
แมลงวันมาแล้วครับ
แรงวันเดี๋ยวนะเป็นไงตัวอยู่เลย
แมลงเหรอ พูดจาหยาบคายมากเลยแมลง นี่มาใกล้ๆหน่อยเนี่ยโอ้ติดตั้งง่ายเนี่ยแค่เบอร์ 12ก็
เอ้า เขาใส่อะไรเขาอุดอะไรนั่นบอก
ติดเทอร์โบพี่
ฮะ
ติดเทอร์โบ
มิมสนใจไหม
เทอร์โบ
พี่มี EGR ไหม
ไม่มีครับไม่มี อ๋อนี่จะอุดบอก
ครับ โอ้ยเขาใส่ชุดสูทชุดอะไรเลยเมื่อกี้น่ะนี่
มาไม่ทันเนาะ
โอ้สูตรหนู
มาไม่ทัน
เซลล์นำเสนอ
ถือกระเป๋ามาเหมือนเจบอลเลย
อ๋อ
โอ้ไม่ธรรมดา
ถ้าไปอยู่กับซอสันโต๊ดนี่
ในอันเก่าแผ่นอันเก่าพี่เป็นไง
แค่นี้เองนะ
อ๋อตรงนี้ไม่ได้อุดนี่ ไม่ได้อุด
ก็มันอุดฝั่งนี้แล้วเนี่ยไอเสียมันวนมาทางนี้
อ๋อ
อ๋อผมมาวนทางไหนวะเออทางนี้เลยเนาะ
อ๋อ อ๋อ เอาถือกล้องแม่
เนี่ยตัวเดิม
เนี่ยเขามาสาธิตให้ถึงที่เลย
แผ่นอลูมิเนียม
ในที่พี่เจาะนะ
อ๋อ
อันนี้ตัวใหม่แล้วนะฮะ
ไปดูดิ
นี่
มีเนียม
ลงรุ่นเลยเป๊ะ
มันก็ไม่เป็นไรดิเนาะ ฮะ เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรดิ เออมันไม่เป๊ะดิ
ใส่ข้างในดีกว่า
เรียบร้อย
เออใส่ข้างใน
พลาดแล้วนี่
ถอดออกเลยครับอันเนี้ยไอ้เขามันอ่ะ
เนาะ
นี่นะ
เนี่ยไอ้อันเนี้ยไอ้เขามันอ่ะใส่แต่แผ่นแล้ว <coughs> ไม่ต้องใส่เขา
เออ
โอ้พี่ต้องใส่น็อตว่ะ
อ๋อแกอยากเดิมๆ
อยากเดิมมาถ้าใส่นั้น
แกอยากเดิม
ถ้าใส่อันนั้นเราต้องใส่น็อต
อ่า
ๆนนหมายถึงว่าถอดตัวนี้ออกนะ แล้วอุดตัวนี้เลยนะ
ก็อุดไปเลยถอดเขาให้มันโล่งเลย
แกอยากเดิมๆ
ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็น JO รุ่นเก่า ใช่ไหม
โอ้พอดีเลย
มันจะไม่ใช่ JO รุ่นใหม่
ใส่ได้ป่าวะ
ใช่ไหม
ได้
โอ้โหเป๊ะเลยวะ
นี่เลยแจ๋ว
เป๊ะเลยพี่น้อง ใช้เวลาไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ถึงหรอกเนาะถ้าทำจริง
ที่รับบริการติดตั้งนอกสถานที่ไหมครับ
ครับครับ
อย่างไปแถว
อุบล
อุบลชลบุรีอย่างเงี้ยไปไหม
ไปเติมแค่มัน
คันเดียวก็ไปใช่ไหม
ไปที่ชอบเธอจะไปไง
ขาดทุนไม่ว่าเอาชื่อเสียงมาก่อน
ขาดทุนไม่ว่าขอจะได้หน้า
นี่ครับ เรียบร้อย
ตามความชอบนะฮะถ้าจะใส่เพจไว้ก็ปิดกั้นเลยเอาไอ้เขากวางไอ้ไม่ใช่ไอ้ท่อข้ามนี่ออกก็ได้
บางคนก็เอานี้ออกเลยมันโล่งปิดตัวนี้เลยเนาะ
ใช่
แล้วก็จับน็อตนี่เลยมันจะดูไม่เดิม
บางคนถ้าชอบสไตล์
เอาง่ายๆคือมันไม่ดูไม่เดิมไง
เดิมๆก็
บางคนก็ชอบสไตล์เดิมๆครับ
ติดตั้งแป๊บเดียว เบอร์12น็อต8ตัวเองเอา7ตัว
ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ปะเนี่ย เออทำไมเป็นพลาสติกล่ะพี่
เป็นอย่างนี้
ฮะ มันมาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
แต่นี่ผมถอดออกแล้ววาล์วน้ำ เขาแนะนำให้ถอดออก
ทำไมต้องถอดออกเนาะงง
ผมกลัวมันมีปัญหาเนี่ย เวลามันไม่เปิดไม่ทำงานนะความร้อนไม่ขึ้น มันเคยมีไงบางคนก็เจาะ แต่บางคนก็ถอดออกเลย
แห้งดีมากเลยครับ สวยกิ๊กเลยดู อ่ะ
สังเกตดูเลยถ้า J5 มันจะมี ID คู่ รถเกี่ยวชอบเนี่ยเรื่องนี้
แห้งกิ๊กเลย อ๋อตัวนี้ใช่ไหมปั๊มไฟฟ้ามันนี่ หรือยังไง
ใช่ใช่นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนแล้วป่ะ
เปลี่ยนแล้ว
แล้วพวกสายไฟนี่มันยังใช้ไหมนี่
ก็ถอดออกบางตัวก็ถอดออก
อ๋อ
ไม่งั้นไฟโชว์ไฟเครื่องมันจะโชว์
บอก รถนมเย็นปั๊มใหญ่แค่นี้ไม่นม ฮะ ปั๊มเล็กกว่านี้ป่ะ อ๋อนั่นไม่ใช่ J5 เนาะ อันนั้น J เลย
เครื่อง ไปติดต่อ
อ๋อ
ไม่ J1 ก็ J2 ถ้ามีตัว I แล้วก็ตัว V ก็ J4
ก็เพราะแต่คันนี้มันแรงแล้วมัน J5 นี่เอง
มันไม่แรงหรอกขึ้นบ่อไม่ค่อยนั่น
ไม่แปลกหรอก ตัวเดียวกันกับรถไอ้ผู้กองเจี๊ยบอ่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยกองคู่เนาะ
ใช่ใช่
แรงจริงๆยอมรับว่าแรงคันนั้นก็แรง J5 นี่
แต่ต้องหาคน
มันอึด
ต้องหาช่างที่แบบปรับจูนปั๊มดีๆ ถ้าทำไม่ดีก็นั่นแหละ
หมื่นเท่าไหร่ครับเป็นจูนปั๊ม18,000
ที่ ของช่างโมดเท่าไหร่น่าจะหมื่นนิดๆอ่ะแต่อันนี้เขา ไอ้บริการหลังการขายมาติดตั้งที่บ้านไม่เสียตังค์
อ๋อบริการหลังการขาย
สีจูนะฝากด้วยนะสีจูร้านจูเนียร์อะไรแต่บริการดี้มากเลย
โอ บริการดี
ส่งช่างโมดมาทำถึงที่เลย
บอก
ประมาณ3 ชั่วโมงเสร็จอ่ะ
โอ้สุดจัดเลย
อุปกรณ์พร้อมนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจบเลย แต่ตั้งยังไม่เข้าที่หรอก ต้องตั้ง
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อีกที่นึง ตอนนี้เราก็ติดตั้งที่เรียบร้อยนะฮะใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีอย่างสาย
สวัสดีครับ
เนาะ ได้เข้ามาใกล้ๆหน่อย
10 นาที
นี่เห็นไหม มันจะมีตัวบนกับตัวล่างนะฮะ ก็ติดตั้งที่เรียบร้อย ว้าว ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แผ่นหนึ่งพร้อมค่าจะส่งประมาณ200 บาทไม่แพง คุณภาพดีด้วยเป็นงานสเตนเลส
ฟังเสียงหน่อย
เดี๋ยว มาฟังเสียงดู เดี๋ยวของลงแป๊บนึง
พอลงเหรอ
เอาลงเลย
เอาลงเลย
เสียงแล้ว ล็อกด้วยล็อก ล็อกกุญแจด้วย หลังจากที่เราติดตั้งนะฮะเรามาฟังเสียงดูนะฮะโอเคไหม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ การติดตั้งอุด EGR ก็จบสิ้นภารกิจที่เรียบร้อยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ